รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ช่วงเปลี่ยนผ่านหนักใจครับแต่ว่ามันก็ได้อยู่เรื่อยๆนะครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับแหม เรื่องอะไรก็มีแนวโน้มดีนะครับผมบอกได้เลยมีแนวโน้มดีงานการมาเรื่อยๆนะครับมาการมาเรื่อยๆแต่ความหนักใจเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับนะฮะก็อย่างว่าแหละครับในช่วงแรกๆนะฮะก่อนที่จะผ่านมาถึงช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงที่ ค่อยยังชั่วเนี่ยปัญหามันก็ต้องสะสมมาเนาะจริงไหมการดำเนินชีวิตของคนเรามันเรื่องปกติอยู่แล้วนะมีปัญหาสะสมมาปัญหาสะสมก็ถูกแก้ไขแต่ก็เรียกได้ว่าจังหวะดาวก็ยังเป็นใจทำให้เกิดการขยับเขยื้อนเคลื่อนไปได้ของเรื่องการงานดังนั้นก็เรียกได้ว่ายังมีโอกาสได้เรื่อยๆอยู่แต่แหมอย่างใจเนี่ยคนเราอย่างใจเนี่ยบอกตรงๆนะมันก็อยากให้เร็วทุกเรื่องนะฮะยกเว้นเรื่องที่ไม่ดี ส่วนเรื่องดีเนี่ยมันอยากให้มันเร็วแต่ทีนี้เนี่ยการที่จะให้มันดีเร็วอย่างใจเนี่ยมันไม่ง่ายนักนะครับเพราะว่าที่ภพสุภาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีดาวเสาร์อยู่นะครับนะดาวเสาร์อยู่เสาร์ก็มาเล็งนะครับกับดาวเกตนะในช่วงนี้อยู่ที่ภพสหัชชะนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนฝูงสังคมแวดล้อมนะครับที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยนะฮะก็บอกตามตรงนะครับก็มีทั้งเรียกได้ว่า ช่วยหวังผลนะก็มี <laughs> ช่วยแบบมามันก็เอาอะไรยากๆมาให้ทำก็มีนะครับเรียกได้ว่าเงื่อนไขเยอะนะครับเงื่อนไขเยอะแต่ก็คือโดยภาพรวมก็คือได้นะครับโดยได้แต่ว่ามันยากนะครับมันยากอยากจะให้แม่เพื่อนเนี่ยช่วยทำอะไรให้มันดีเขาเรียกอะไรเอาอะไรง่ายๆเอาอะไรให้ดีๆนะครับแล้วก็เอาอะไรที่มัน ไม่มีส่วนเขาเรียกอะไร ค่าเขาเรียกเข้าเรียกร้องที่มันยากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้นะฮะภาพดวงมันจะเป็นลักษณะในภาพมันออกมาเป็นประมาณนั้นอย่างนั้นนะครับ ก็เลยทำให้เป็นที่มาของคำว่าหนักใจนะครับ หนักใจนะครับที่จะต้องรับรู้เรื่องราวนะครับแล้วก็หนักใจที่จะต้องคิดอ่านแก้ไขแต่จะทำอย่างไรได้ครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการที่เราจะต้องทำงานการที่เราจะต้องเติบโตความเป็นสุภานะฮะในแบบที่มีดาวเสาร์เข้ามาเกี่ยวข้องอาจไม่ง่ายนักนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าโอกาสที่เรียกว่าได้แล้วทนได้แล้วนานนะมันมีเพราะว่าผมเชื่อว่าจากที่ผ่านมานะฮะคุณเองคงจะมองว่า อะไรที่เป็นภาระจะต้องถูกจัดการก่อนอะไรที่เป็นเขาเรียกอะไรความสุขเนี่ยอาจจะแบบไม่หวือหวานะครับในเวลานี้นะฮะจัดการภาระก่อน อดทนไปอดทนไปตัวมันเบาเรื่อยๆเลยนะพอตัวมันเบาเรื่อยๆเนี่ยเรื่องราวมันก็เปลี่ยนไปแล้วยิ่งนะฮะช่วงท้ายๆปีนะครับ17ตุลาคมนะครับนะดาวพระราหูจะย้ายนะครับความเป็นสุภาพไปอยู่ที่กัมมะทีนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะโตไม่ทันใจ โตเร็วมากนะฮะโตเร็วมากเรียกได้ว่าโอ้เร่งกันแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับจะทำกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับแต่จังหวะตรงนี้นะครับช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมย้อนกลับมาตรงนี้ก่อนถอยหลังกลับมาก่อนว่าตรงนี้ยังต้องกังวลใจอยู่ถามว่ามันกังวลใจเพราะอะไรกังวลใจเพราะสภาพของดาวครับผมนะฮะช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับจะมีการย้ายของดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารนะครับมาในเวลาไล่เลี่ยกันเข้ามาอยู่ในภพสหชาตินะเรียกว่ากังวลเลยล่ะเพราะว่าอะไรความ ที่เราจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนเกี่ยวข้องกับญาติมิตรหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เกี่ยวข้องกับพี่น้องเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดความรู้สึกลำบากใจ นะครับอยากจะ พูดอะไรที่มันแรงแรง แรงแรงเพราะอะไรล่ะฮะโอ้โหดาวนี่คู่ศัตรูกันมาเลยนะฮะดาวศุกร์ก็เป็นคู่ศัตรูกับดาวเสาร์อังคารกับเสาร์นี่ก็ใช่ย่อยนะครับเรียกได้ว่าเอากัน แตกกันไปข้างหนึ่งเลยทีนี้ก็อยากจะบอกว่านะครับเรื่องพวกนี้มันจะเป็นแค่ความรู้สึกแล้วก็เป็นความ เรื่องชั่วคราวนะครับยังไงอดทนนิดนึง2อาทิตย์เท่านั้นแหละครับมา2อาทิตย์แรกของเดือนกรกฎาคมเท่านั้นเพราะว่าดาวเกตเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยมาตั้งแต่19พฤษภาคมมีการกระตุ้นนะฮะอยู่มาอย่างต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่า กุ่นรอไว้เลยนะฮะแต่ทีนี้เนี่ย เขาจะย้าย14กรกฎาคมย้ายไปแล้วเนี่ยเรื่องราวเบาลงเลยนะเรื่องราวเบาลงเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเผลอไปก่อเรื่องไว้ก่อนเนี่ยหรือเผลอแบบว่าไงยั้งไม่ทันไม่ว่าจะยั้ง อะไรก็แล้วแต่ไม่ทันแล้วก็โอกาสที่เขาเรียกว่ามันจะเกิดเรื่องบานปลายใหญ่โตยาวนานเนี่ยมันจะมีเพราะว่าอย่าลืมว่าถึงดาวเกตจะย้ายไปแล้วนะครับในเรื่องของการกระตุ้นความรู้สึกแต่ดาวศุกร์กับดาว อังคารยังอยู่นะครับยังอยู่ดังนั้นเนี่ยอดทนนิดนึงนะครับให้เรื่องมันผ่านไปก่อนนะครับทีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าช่วงดีๆมันยังมีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนอดทนสักนิดนึงนะครับในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับในช่วงเปลี่ยนผ่านพอเปลี่ยนผ่านดาวเคลื่อนเดินคอยย้ายแล้วทุกอย่างดีขึ้นราบรื่นเจริญเติบโตขออวยพรให้ผ่านกันไปได้ทุกๆคนเลยนะครับผม